วันนี้ผมจะบอกสูตรลับวิธีการเข้าเทรดด้วยหลักการ Demand Supply นะครับ แต่ว่าคุณจะไม่ติดดอยหรือว่าติดเหวเพราะคุณมีเทคนิคนี้ในการช่วยคัดกรองครับอย่างแรกนะ back to basic ก็คือเราอ่านกราฟนะครับด้วย market structure เสมอ ถ้าเราสังเกตนะครับราคาเนี่ยมีการวิ่งกลับขึ้นไป แล้วก็มีการ B O S low ลงมาแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการ break of structure นะครับ ก็คือราคาเนี่ยมีการปิดต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้แล้วนะครับอันชุดนี้ก็คือเป็นการ B O S นั่นเองนะ หรือว่า break of structure นะครับ เมื่อเราเห็นว่าราคามีการ break of structure แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องดูหลังจากนั้นนะครับคือ M A C D นะครับ เราจะทำการเข้า sell ที่จุดต่ำกว่า B O S เลยได้ไหม รอดู M A C D ก่อนครับ ให้ M A C D มีการตัดกลับขึ้นไปก่อนนะอันวิธีการนะครับ ถ้าเราเห็น M A C D นะมีการ peak อยู่อย่างนี้นะครับ การ sell ตามมีโอกาสที่คุณจะติดเหวได้ ทีนี้จุดที่เราจะ sell นะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ คือตัดจุดที่ M A C D ยังไม่ตัดออกไปนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่โซนประมาณนี้นะครับ ก็คือด้านล่างนี้นะครับ เราจะไม่ sell ตาม เห็นไหมครับทีนี้หลังจากที่ราคาเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมานะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการหาโซนในการเข้าเทรดนะครับ คือ volume profile นะครับ ตีจากซ้ายไปขวาจากไส้ถึงไส้ของสวิงก่อนหน้า เราจะเห็นราคาที่มี volume กองอยู่เยอะมากนะครับ ก็คือโซนนี้ หนึ่ง โซนนะครับ และอีกโซนก็คือโซนบนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยนะครับ จาก เจ็ดสิบห้า ไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย มีอยู่ประมาณ สอง โซนใช่ไหมครับ ก็คือ สองร้อย จุดนะครับดังนั้นผมอาจจะวางออเดอร์นะครับ ก็คือที่บริเวณ P O C ออเดอร์หนึ่งก็คือ สามสามเจ็ดห้า นะครับ และวาง position ฝั่ง sell อีกสักชุดหนึ่งนะครับ ที่บริเวณ supply ชุดนี้นะครับ อ่า ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ และวาง stop loss ให้หมดนะครับ ที่บริเวณ high นี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดสิบห้า ไป เจ็ดสิบแปด ได้ประมาณ สามร้อย จุดเห็นไหมครับ เจ็ดสิบเจ็ด ไป เจ็ดสิบแปด ได้ประมาณ ร้อย กว่าจุด ดังนั้นถ้าเราวางแผนการเทรดชุดนี้นะครับ ด้วยระบบแบบนี้นะ เราจะได้ออเดอร์นะครับในการเทรดดังนี้เพื่อเห็นไหมครับว่าเรามีออเดอร์ฝั่ง sell เนี่ยสองชุดนะครับ ชุดแรกคือฝั่ง sell ตรงนี้นะครับ ชุด สอง คือฝั่ง sell ที่บริเวณนี้ ไม้ที่ หนึ่ง ไม้ที่ สอง และ S L ตรงนี้ เงื่อนไขการเทรดคืออะไรนะครับ M A C D มีการตัดขึ้นมาแล้ว มี volume สูง และมี volume สูง ระยะห่างกันประมาณ สองร้อย จุด จากนั้นเราแค่ทำการเข้า sell แล้วถือ R หนึ่งต่อสองนะครับ และที่นี้นะครับสมมติว่าผมได้ราคาเนี่ย ราคาเฉลี่ยสมมติว่า สามสามเจ็ดหก แล้วกันนะครับ การที่ผมจะถือลงมา take profit เนี่ยนะครับ ผมจะต้องทำการ take profit อยู่ที่ประมาณ สามสามเจ็ดศูนย์เห็นไหมฮะนั้นชุดนี้เงื่อนไขการเทรดครบ หลักการเข้าเทรดครบ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ take profit หรือเราจะทำการ S L หน้าไม้ แล้วถือไม้ all in ก็ได้สำหรับใครนะครับที่ชอบให้ผมออกมาแชร์เทคนิคการเทรดดีแบบนี้บ่อยๆนะครับ พิมพ์แชร์ความรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อย